ที่ศาลาการประเรียนวัดมหาธาตุพระอารามหลวง นายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีเถลิงศกมหาสงกรานต์เพชรบุระ หกร้อยสี่สิบสอง ปี วัดมหาธาตุ สวดมนต์ข้ามจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระราชพัชรธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางนิตยามณีโชติรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวสุภาพันธ์ทองพยงศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ นางสาวสุกัญญาองค์วิเศษไพบูลย์แรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกสิทธิ์โคสิตานนท์นายกพุทธสมาคมจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีโดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ต้อนรับจุลศักราชเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวสัมโมทนียกถา ประธานและแขกผู้มีเกียรติถวายปัจจัยทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา จากนั้นนายอภินันท์มุสิกพงศ์วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์อ่านประกาศวันสงกรานต์นายชินวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์อ่านสารจากนายกรัฐมนตรีอวยพรเนื่องในวันสงกรานต์พร้อมนำพุทธศาสนิกชนชาวเพชรบูรณ์ถวายน้ำสงฆ์สักการะพระประจำเมืองเพชรบูรณ์หลวงพ่องามหลวงพ่อเพชรมีชัยพระพุทธมหาธรรมราชาส่งน้ำพระสงฆ์และรดน้ำผู้สูงอายุสำหรับวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทียี่สิบสี่ วินาที จันทรคติตรงกับวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า ปีมะโรง นางสงกรานต์นามว่านางมโหธรเทวี ทัดดอกสามหาว ทรงพาหุรัตน์ อาภรณ์ด้วยแก้วนิลรัตน์ ภักษาหารคือเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาบนหลังมยุรา